อ่ะมา สิมาจอยกันจอยกันหลอนสุด
มาแล้ว
ผวาก่อนนอน มาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้
จ้าชุด เธอ
เฮ้ย มาโกโกวาที่ไหนล่ะอันนี้มา Siren Head Siren Head หัว
ตัวใหญ่มาก
มะนาวต่างดวงมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ยข้ามภูเขาเป็นลูก ว้าว อะไรอ่ะ
เธอ
แมงอะไรอ่ะ
อันนี้คือแบบแมลงอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะแต่ทำไมแบบหางมันยาวเฮ้ย
โอ๊ย ไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมา
งู
ว้าว
ปลาไหล
สัตว์ประหลาดเหรอ
งูดิเธอ
ตัวพยาธิตัวพยาธิไม่ใช่
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ฉันก็เพิ่งเห็นก็ตอนนี้นั่นแหละ
ตั๊กแตนนะ เหมือนตั๊กแตนอ่ะ
นี่ล่ะ
ตั๊กแตนโยงโยเฮ้ย
มา เฮ้ย ใครอะอุ้ยวิ่ง
มันประหลาดอ่ะ
ว้าววิ่งกันเลยวิ่งวิ่ง
อะไรอ่ะ หุยเสียวไส้นะแบบ
ใช่
ขับไปแบบกลางทะเลอย่างเงี้ย
คือแบบ
ทะเลทรายอ่ะแล้วแบบ
วิ่งขึ้นรถแล้วก็ ขับหนีเลยจ้า
คนผีบ้ามันต้องเป็นผีบ้าแบบ
หรอ
คือแบบเดินแบบวุ้งกุ้งกุ้งกุ้งอย่างเงี้ย
เสื้อผ้าก็ไม่ใส่
อันนี้แบบตึกร้างนะคะ
อืม
แล้วเขาจะเดินไปเพื่อเป็นอาจารย์ริวเหรอ จิตสัมผัสงี้เหรอ
ไม่ใช่
หรือว่าเขาจะไปเพื่อ
เขาตามหาอะไรบางอย่าง
เธอพวกฝรั่งนี่มันก็แบบเฮ้ย
อะไร
กลิ่นเหม็น
โอ้ยนู่นนู่นนู่นอะไรโผล่มา
เฮ้ย อะไรวะ เธออันนี้น่าจะเป็นคนผีบ้าที่แบบชอบอาศัยอยู่ที่ที่แบบคือเขาไม่มีบ้านอ่ะแล้วก็จะไปอยู่ที่ตึกร้างอะไรเงี้ยดูอันนี้เหมือนห้องน้ำอ่ะเธอดูดิ
ว้า ว หรอ แต่ มันวิ่งไล่เขาด้วยนะเนี่ย
ก็ธรรมดาก็บุกรุกอ่ะ
หรอ
แต่น่ากลัว
โอ้น่ากลัว
อันนี้ผู้หญิงผมยาวเดินขย่องขย่องคุณยายแคนนี่หรือเปล่า
คุณยาย คุยเห็นชัดมาก
อันนี้กลางคืนนะแบบไฟหน้ารถคือแบบส่องแบบแจ้งมาก
คือ โอ้ทำไงต่อ
อะไร
ถอยรถเหรอ หรือ
คือจะไปต่อก็ไปไม่ได้ถอยก็ไม่ได้ไง
โอ้
ถนนเส้นเดียวไง
ว้ายตายละ
เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเป็นแม่ชีเฮ้ยเขาก็ยืนนะ
เอ้า เฮ้ยวิ่งไล่เราด้วยอ่ะ ใช่ปะ
เฮ้ย น่ากลัว
โอ้
อ่ะอันนี้คือแบบ กลางวันนะแสกๆเลยนะ
อ่ะลงมา
โฮมสเตย์ที่หนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นแบบ อ๋อไม่ใช่ ก็คือเมืองนอก จะเห็นอะไรไหมอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
สีดำ
เห็นปะ
เงาทึบๆอ่ะ
ใช่
เงาดำๆอ่ะ
ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเราไม่เห็นอ่ะ
มนุษย์หมาป่า โอ้ต้องดูดีๆนะคะทุกคนโอ้ย
คือไม่จำเป็นจะต้องเชื่อแต่แบบคือดูแล้วผวาคือหลอนนะถ้าเราเจอแบบนั้นอ่ะ
อืม
อ่ะอันนี้อะไรเอ่ย มันก็คือทีวี
เออ เหมือนคนเปิดดูทีวี
คือฉันงงมากเฮ้ย
อ้าว
ใครเดินผ่านอะ
คือ เปิดดูทีวีแล้วอยู่ๆก็มี
เงาอะไรเงาคนอะเดินผ่าน
เงาผ่านมาเลยอะ
แล้วใครอะ อ๋อ
หุยดูทีวีตอนกลางคืนเนี่ยต้องเปิดไฟ
หย่องไหมล่ะ
นี่ล่ะ
อยู่ข้างหลังเห็นไหม
ลูกศรลูกศร
แอบอยู่ข้างหลัง เฮ้ย
ยังไงยังไง
เธอฉันขนลุก
ว้าย
เนี่ยเล่นเกมอยู่อะร้านเกมไง
หุย ดูดิดูดิอุ้ยแอบมองไอ้ ตาขาวมาก
น่ากลัว
โอ้
จะว่าสุนัขจิ้งจอกก็ไม่ใช่เหมือนเด็กอะเธอ
หรอ ไหน
เหมือนเด็กที่แบบเขาห่วงเล่นเกมอะ
กระต่ายไม่ใช่
สัมภเวสีอย่างนี้หรอ
หุยพอคนลุกแล้วมันก็แบบ
ก็หาย แล้วก็ขึ้นมาอีก
โอ้
ค่อยๆขึ้นแบบย่องเนี่ยย่องดูว่าเขาทำอะไรเงี้ย
ไม่
Do not open คือห้ามเปิดแล้วแบบถ้าเปิดแล้วจะเป็นอะไร
มองเห็น เปิดสิ
มีคนบ้าอยู่ในนั้นเหรอ
เปิดสิ
ก็ไม่เห็นมีอะไร ไอ้ตรงผนังนั้นอะเหมือนแบบ สัญลักษณ์ของซาตานอะ ใช่ปะ
นั่น เปล่า
มันต้องมีคนบ้าอยู่ในนั้นอะใช่
รีบปิดประตู โอ้
ใช่พวกที่แบบว่าเขาสติสตัง
เขาบอกอยู่แล้วว่า ห้ามเปิด
เหมือนที่แบบเขาสติสตังไม่ดีอ่ะเขาก็จะมักจะไปอยู่ที่ที่แบบว่า
นั่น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 โผล่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ก็อันเนี้ยคือคนแต่ว่าแบบ เขาอะชอบอะไรที่สงบไง
อืม
อันนี้ภาษาจีนจ้า คุณแม่หนีห่าวเซี่ยเซี่ยค่ะหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรผีจีนหรือเปล่าผีจีนผีฝรั่งผีญี่ปุ่น
ผีญี่ปุ่นหรือเปล่า
โอ้ what's up man อะไรเอ่ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากเห็น โอ้ยไม่มีมีปะ
ไม
ก็ไม่เห็นมีอะไรเป็นห้องเก็บของแล้วอะไรอ่ะ
่ อ่ะซูมเข้าไป
ไม่เห็น
ยังไง
เสียวอ่ะ
นั่น
นั่นนั่น นั่นไง
โอ๊ย ผ่านหน้าต่างไง
เหมือน คือแบบตาใหญ่ว้า ตาเท่าลูกเยลลี่ลูกตาแน่ อ่ะกลางคืนขับรถไปชิวๆชิวๆดื้อๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้น รถชนกัน
นี่
อะไรอ่ะ
อยู่ อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอดู
เหมือนคนอ่ะกำลังจะข้ามถนนแล้วใส่แว่นตาดูดิ
คือแบบอยู่ๆก็คือแบบโผล่มาอยู่ตรงกลางเลยกลางถนนเลยอ่ะ
คือไม่มีวี่แววก่อนหน้านี้เลยอ่ะ สุดยอดไปล่ะไอ้พวกเนี้ยถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่ได้ให้เชื่อนะแต่
นี่วงกลม
คือแบบมันลี้ลับไง
นั่นไงนั่นไง
กลัว
โอ้
ทำไมเสียงมันดังอ่ะคือแบบตาเนี่ยแค่เสียงพัดลมฉันก็กลัวแล้วอ่ะ เสียวไส้
ยังไงยังไง
อะไรอันนี้คือแบบ
สูงเข้าไปสูงเข้าไป ว้าว3จุดเลยเหรอ
คือมันเห็นเป็นเหมือนกับเงาวิญญาณของคนอ่ะเห็นไม่ชัดนะแต่ อ่ะลองดูดีๆดูสิ3จุด
ใช่
อันนี้อะไร
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ตรงหน้าต่างเมื่อกี้ไง
ไม่ชัดอ่ะ
ดูอีกทีดูอีกทีดูอีกทีนั่น แวบไปเลยอ่ะเหมือนมีใช่เหมือนมีคนมาแอบดู
เหมือนมีคนมาแอบดูอ่ะ หรือว่ามันไม่ใช่ผีแต่มีคนมาแอบจริงๆแบบว่าโรคจิตแต่ ก็คือปิดหน้าแล้วเห็นหน้าผาก
โอ
หน้าผาก้ใครจะโรคจิตแล้วแบบหน้าผากขาวแบบนั้นล่ะ
ใช่
No way
นั่น
No way
แวบ ไปเลย
คือแว็บเดียวนะดู แล้วก็วึบไปเลยอ่ะ
วิวหายไป
Amazing มาก Oh my god กลัว
กลัวเหมือนกัน